นายกรัฐมนตรีก็เชื่อนะคะว่าการเพิ่มช่องทางพิเศษให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนและขยายโอกาสรับสิทธิประโยชน์จาก 11 โครงการของรัฐบาลจะทำให้คนไทยนั้นมีคุณภาพชีวิตดีส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานรัฐบาลพบประชาชนทุนเพื่อคุณภาพชีวิตที่สนามราชมังคลากีฬาสถานโดยมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจตัวแทนผู้ประกอบการตลอดจนประชาชนเข้าร่วมจำนวนมากนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลได้เร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมทั้งเรื่องความยากจนและความเหลื่อมล้ำรวมถึงการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นที่เป็นปัญหามานานอย่างเป็นระบบโดยการเร่งออกมาตรการต่างๆภายใต้หลักการสร้างรายได้ให้ตรงกับกลุ่มประชาชนเช่นค่าแรง300 บาทเงินเดือนปริญญาตรี 15,000 บาทเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นต้นพร้อมลดรายจ่ายด้วยมาตรการต่างๆเช่นภาษีสำหรับบ้านหลังแรกรถยนต์คันแรกพักชำระหนี้3 ปีลดภาษีนิติบุคคลและมาตรการขยายโอกาสให้คนในระดับครัวเรือนได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนโดยกำหนดโครงการและกองทุนต่างๆขึ้นมา 11 กองทุนเพื่อช่วยเหลือประชาชนอาทิกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนหรือ SML โครงการรับจำนำผลผลิตทางการเกษตรและกองทุนสุขภาพภาครัฐโดยรัฐบาลมุ่งมั่นในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้มีรายได้ได้ดีขึ้นเพราะหากประชาชนมีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจะส่งผลให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศจะเติบโตเพื่อรองรับการแข่งขันในประชาคมอาเซียนอย่างไรก็ตามยืนยันค่ะว่ารัฐบาลทำทุกอย่างเพื่อความสุขของประชาชน
เป้าหมายของรัฐบาลที่อยากจะร่วมกันในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ก็เพื่อให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ความเป็นอยู่ของประชาชนที่ดีขึ้น สิ่งที่รัฐบาลทำทุกอย่างนั้น อยากเห็นอย่างเดียวค่ะว่าความสุขของประชาชน ก็คือความสุขของรัฐบาล รอยยิ้มของประชาชนก็คือรอยยิ้มของรัฐบาลนั่นเองค่ะ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เดินเยี่ยมชมบูธนิทรรศการที่จัดขึ้นในงานซึ่งเกี่ยวข้องกับนโยบายด้านทุนของรัฐบาลด้วยอย่างไรก็ตามการจัดงานรัฐบาลพบประชาชนทุนเพื่อคุณภาพชีวิตครั้งนี้จัดขึ้นพร้อมกัน 77 จังหวัดระหว่างวันที่ 25 และ 26 สิงหาคมนี้